สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีช่วงบ่ายๆวันที่อากาศ ร้อนที่สุดครับ ตั้งแต่เข้าฤดูหน้าร้อนร้อนมากเลยวันนี้ ที่บ้านลุงที่ไร่ของลุงนี้ตอนนี้อากาศ สามสิบ ห้า องศา ห้าองศานี่ร้อนอบอ้าวครับแดดนี้ จ้าครับ บางรัฐครับรัฐที่อยู่จากบ้านลุงไปไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณ สี่ห้าร้อย กิโลนี่นะ อากาศนี้ สี่สิบห้า สี่สิบหก องศา โหร้อนสุดๆเลยแต่โชคดีหน่อยบ้านตรงบ้านลุงก็ไม่ถึงขนาดนั้นไปทีนี้เรามาดูชมดอกไม้กันครับวันนี้ มาชมดอกไม้ชมสวน กุหลาบสวนผสมผสานหลายสิ่งหลายอย่างวันนี้ ลิลลี่สีขาวนี่เริ่ม อลังการเต็มที่แล้วตอนนี้ เอ ไปเราเรามาดูดอกกาล่าลิลลี่กันเขาเรียกว่ากาล่าลิลลี่เนาะคนที่นี่ภาษาทางบ้านชาวเมืองไทยบ้านเรานี่เรียกเรียกเรียกอะไรลุงก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่กาล่าลิลลี่ครับดูสิ ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้ว สีสันนี้ลุงชอบมากเลยเพราะเพราะว่าเหมือนย้อมสีเนี่ยนะแต่เป็นสีธรรมชาตินะ ธรรมชาติเอ้ยถูกอากาศร้อน ดอกนี้ล้มไปแล้วนี่ หลากหลายครับตอนนี้เริ่มเริ่มกำลังจะออกขึ้นมาก็มี ออกดอกไปแล้วก็มี นี่ ต้องไปตัดใส่แจกันต้องรอให้อากาศเย็นหน่อยพรุ่งนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว ตัดใส่แจกันดูนะสีของเสานี่สวยงามมากเลย นี่ กาลาลินลี่ครับ ถ้าเมืองไทยถ้าเป็นสาวน้อยป่าแป้งนี่จะเป็นสีขาวเนาะใช่ไหมทุกคนดอกสีขาวเนาะ เออ อันนี้รวมสีเลย สวยงามครับมีอีกอยู่สวนหนึ่งสวนนั้นอยู่ไกลไปหน่อยนั่นสวนนั้นเป็นดอกสีชมพู ชมพูสวยงามเลยแต่ โน้นอยู่อีกสวนโน้นเนี่ยไม่อยากเดินไปนะดูเราเราดูสวนนี้ก่อนด้วยกันเนาะ ว่ามีอะไรบ้างทั้งกุหลาบทั้ง หลายอย่างครับ กุหลาบหน้าร้อน ร้อนก็ร้อนจริงๆเลยสินี่หอมครับนี่ กุหลาบนี่หอมๆเลย ว่าพรุ่งนี้ถ้าอากาศเย็นหน่อยจะลงจะตัดกุหลาบตก กาล่าลิลลี่ใส่แจกันดู ถ้าร้อนๆเงี้ยตัดใส่ไม่ได้เลย ไม่เกิน ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเหี่ยวเลยนะถึงใส่เสือน้ำก็ ก็เหี่ยว อย่างงานเขาลุงนะตัดยังไม่เสร็จเลยนะตัดเพิ่งตัดได้เท่านี้ อีกตั้งหลายที่เลยยังตอนนี้ยังยังไม่ตัดเลยนะ เจออากาศร้อนก็ตัดไม่ได้เลยต้องต้องหยุดกัน ต้องต้องตัดเฉพาะช่วงอากาศเย็น ร้อนไม่ไหว งานเยอะครับ งานเยอะดู สวนผสมประสานครับตอนนี้สวนดอกไม้ผสมผสมประสาน โอ้อากาศร้อนร้อนร้อนเลย <laughs> นู่นทานตะวัน ยังไม่นั่นเลยยังไม่ขึ้นเลยทานตะวัน ทางบานชื่นลงลงทางบานชื่นทานตะวันเราลงตรงนี้ รอสักพักหนึ่งเห็นดอกแล้วนี่เริ่มเป็นดอกจูมทานตะวัน นี่ก็บานชื่น นะร้อนครับร้อนจนถึงเดือนนู้น เมษาครับ ถึงจะหายร้อน เออตอนนี้ก็รับปันกันสุดๆไปก่อน ไปเราเดินมาชมตรงนี้กัน ว่ามีอะไร อู้สีขาวนี่ก็เริ่มนะอลังการดอกสีขาวนี่ ดอกอะไรลุงว่าไม่ใช่ชาบซื่อนะชื่อนะดอกเนี้ย นี่ สวยงามมากเลย ตัดใส่กันนี่เหมาะเลยนะ อย่ามากเลยแต่ยังตัดไม่ได้อย่างว่าอากาศร้อนครับตอนนี้ ตัดไม่ได้ ผึ้งน้อยนี่จองเลยดอกนี้ สวยงามเนาะ ตามท้องเรื่อง ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลย ดึงรากมาลงลงลงตรงดินก็ ขึ้นละ พันธุ์นี้ ไป ไปทุกคนดูก็จบที่นี้ก่อนเนาะวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากเลย ไปมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคนไปสวัสดีครับผม